Lighthouse Cookery นะคะ วันนี้เราจะทำเมนูต้อนรับปิดเทอมให้กับเด็กๆกันค่ะ ชื่อว่า Onion Bloom วันนี้เราจะใช้หอมหัวใหญ่นะคะ ซึ่งเป็นพระเอกของวันนี้ เมนูนี้นะคะ บอกได้เลยว่าถูกใจทั้งเด็กๆ และก็ผู้ใหญ่เลยล่ะค่ะ สำหรับเด็กที่ไม่ชอบทานผักเนี่ยบอกได้เลยว่าเมนูนี้เนี่ยหลอกเด็กได้เลยนะคะ วิธีการทำนะคะก็พิถีพิถันนิดนึงค่ะ เราต้องเลือกหอมหัวใหญ่ที่มีทรงสวยๆ ไม่บิดไม่เบี้ยวนะคะนอกเหนือจากหอมหัวใหญ่แล้วเนี่ยเราก็จะมีวัตถุดิบดังนี้เลยค่ะ ผงพริกปาปริก้านะคะ และอันนี้คือผงกระเทียม เกลือ พริกไทย ไข่ไก่สองฟอง นมสด แล้วก็น้ำมันรำข้าวค่ะ ขั้นตอนการหั่นนะคะ ต้องหั่นให้สวยด้วยเพราะว่าเมนูนี้เนี่ยเราจะ present ความสวยงามของหอมหัวใหญ่ ดังนั้นเนี่ยหั่นตามนี้เลยนะคะ ตรงหัวนี้ หลังจากนั้นก็จะผ่าไม่ให้ขาดนะคะ ต้องใช้มีดที่คม เราจะผ่ามาตรงกลางของหอมหัวใหญ่อย่างนี้ค่ะ นี่นะคะ ให้ดูชัดๆมันจะออกมาเป็นกลีบๆดอกไม้นะคะ มันเป็นอย่างนี้เลย หลังจากนั้นนะคะ เราจะเอาหอมหัวใหญ่ของเราเนี่ยไปแช่น้ำคว่ำลงนะคะ สัก สามสิบ นาที ให้เขาบาน เวลาที่เรานำไปชุบแป้ง แล้วเวลานำไปทอดเนี่ย มันก็จะออกมาเป็นแบบเหมือนดอกไม้บานแฉ่งเลยล่ะ แต่มาปรุงรสชาติกันดีกว่าค่ะ เติมแป้งลงไปเลยค่ะ ดูสิคะ หอมหัวใหญ่นุชบานแฉ่งเลยหลังจากแช่น้ำมา สามสิบ นาทีแล้ว คราวนี้เราก็มาปรุงนี้ดีกว่านะคะ หลังจากนั้นเราก็ต้องเตรียมนมสดนะคะ แล้วก็ไข่ไก่สองฟอง ตีให้เข้ากันนะคะ นำชิ้นนี้นะคะ เบามือนะคะ เบามือ เราจะใช้ตัวแป้งเนี่ยที่เราผสมกับเครื่องเทศเนี่ยโรยไปทุกกลีบ แล้วเราก็ค่อยๆแยกกลีบเขาทีละกลีบ เนื่องจากว่าเราต้องการให้แต่ละกลีบตัวแป้งเนี่ยเกาะไปตรงเนื้อหอมหัวใหญ่นะคะ หลังจากนั้นเนี่ย ก็จะนำหอมหัวใหญ่ออกมาเคาะก่อนรอบหนึ่ง ไม่ให้แป้งเนี่ยเขาเกาะกันเป็นก้อน แล้วก็เช็คนะคะ เช็คด้วยว่ากลีบไหนที่ยังไม่โดนแป้งก็ค่อยๆโรย แล้วตรงกลางถ้าสมมติว่ามีแป้งเกาะกันเกินไป ก็ให้คว่ำหอมหัวใหญ่แล้วก็เคาะออกนะคะ หลังจากนั้นนะคะ มานี่เลย นี่นะคะ คราวนี้ก็ค่อยๆเบามืออีกรอบนึง นำหอมหัวใหญ่นะคะที่เราคลุกกับแป้งแล้วกับเครื่องเทศเนี่ยมาจุ่มลงในไข่นะ หลังจากนั้นเนี่ยก็นำมา ทำการเคลือบด้วยแป้งอีกทีหนึ่งค่ะ วินาทีนี้เนี่ยสำหรับมือใหม่นะคะจะ เอ่อค่อนข้างจะแบบว่ากังวลนิดนึงว่าเอ๊ะแป้งเราเนี่ยจะเกาะติดดีไหมหรือว่าหนาเกินไปหรือเปล่า ให้สังเกตนะคะว่า จะไม่มีความชื้นของตัวไข่กับนมเลยนะคะ เพราะว่าแป้งจะเกาะเนี่ยแปลว่ากำลังดี ก็ไปเตรียมน้ำมันเลยนะคะ วันนี้ใช้น้ำมันรำข้าว ใช้น้ำมันเยอะหน่อยค่ะ เลือกน้ำมันที่ทนความร้อนสูงนะคะ แล้วก็ไม่มีกลิ่น นี่นะคะ กันเหนียวเดี๋ยวเผื่อโดนนิ้วเรา หลังจากนั้นนะคะก็ถ้าเกิดเริ่มเหลืองแล้วก็กลับด้านค่ะ น่าจะได้แล้วค่ะ เบามือนิดนิดนึงนะคะ โอ้สวยงาม เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจัดใส่จานสวยๆแล้วกัน เดี๋ยวทานคู่กับซอสเห็ดทรัฟเฟิลนะคะ รับรองเลยว่าอร่อยหมดจานแน่นอน สวยงามนะคะ แล้วก็กรอบนานด้วย ทานคู่กับซอสเห็ดทรัฟเฟิลนะคะ ถ้าบ้านไหนมีเห็ดทรัฟเฟิลแล้วก็ สไลด์มานะคะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ หน้าตาน่าเกลียดนิดนึง สีดำๆ จะมีทั้งเอ่อเป็นเห็ดทรัฟเฟิลขาวแล้วก็เห็ดทรัฟเฟิลดำนะคะ ฝานมาแล้วก็วางไว้บน ซอสนะ แล้วก็จัดเสิร์ฟโรยด้วยพาสลีย์สับ รับรองได้เลยว่าหรูหราแล้วก็อร่อยหมดจานแน่นอนเลยค่ะ Recommend ค่ะ